每个人都有心酸。
ฉันคิดถึงเธอมากนะ
ฉันก็คิดถึงนาย ดูแลตัวเองให้ดีนะ ทางคุณย่าหลิน มีอะไรคืบหน้าไหม เรา ควรต้องเตรียมตัวแล้วหรือเปล่า
เตรียมอะไรล่ะ แล้วเตรียมยังไง ถึงจะถูก
เฉินม่ายตง คุณย่าหลินอดทนมาถึงวันนี้ได้ มันก็มหัศจรรย์มากแล้ว ผู้ป่วยสูงอายุที่ได้รับการผ่าตัดถ้าไปถึงจุดที่ต้องยื้อชีวิต ก็ต้องผ่าหลอดลมออก เจาะคอ ให้ยากระตุ้นความดัน ใส่เครื่องช่วยหายใจ ทำ PCR ทุกกระบวนการมันเจ็บปวดมากนะ
เข้าใจแล้ว
ไม่ให้ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนนายจริงเหรอ
ไม่ต้องหรอก ฝากคุณย่าด้วย เขามาตามแล้วฉันไปก่อนนะ
ฮัลโหล นายแน่ใจเหรอ ไปอีกแล้วเหรอ ได้ฉันจะไปตอนนี้เลย นายแชร์โลมาทีนะ10 นาที
คุณย่า คุณย่าโอเคไหมครับ
ฝีมือแกไม่โอเค แล้วจะมีใครโอเคล่ะ
มันก็ไม่ค่อยเหมือนกับงานตัวเองเท่าไหร่ ผมเลยไม่ค่อยมั่นใจ
ฉันมีชีวิตอยู่และได้รับการดูแลจากแก มันเป็นเกียรติจริงๆ
ดูคุณย่าพูดเข้าสิ ขอแค่คุณย่าหายดีไวๆ จะให้ผมทำอะไรก็ยอม
เจ้าตง ทำให้แกยุ่งยากแล้วนะ
คุณย่า อย่าพูดแบบนี้สิ ห้ามพูดอีกนะ
ฉันคิดไม่ถึงจริงๆ พอใกล้ถึงฝั่ง ข้างๆยังมีญาติอยู่ด้วยคนหนึ่ง
ก็คุณย่าให้ผมปิดบังทุกคน ขอแค่คุณย่าเอ่ยปากมา ทั้งอำเภอก็เป็นญาติคุณย่าทั้งหมด
ใช่ มีความสุขมากเลย เจ้าตง ชีวิตนี้ของฉัน ไม่มีอะไรที่เสียดายเลย แต่ก็ไม่ส่งผลให้ฉันไม่อิจฉาแกกับเสี่ยวเจียนะ พวกแก ต้องคบกันให้ดีๆนะ ช่วงเวลาที่เหลือของย่าแก จะได้ไม่มีอะไรให้เสียดายอีก